ตอนนี้ใช้ XC90 ครับ
XC60
Volvo V60
C40 ครับ
รุ่น S60 ครับ
ใช้รถ XC90 อยู่ครับ
XC60
EC40 อยู่ครับ
XC60 ครับ
มีความรู้สึกว่าสมรรถนะดี ความเงียบดี ขับแล้วเราไม่เหนื่อย
นุ่มนวลตลอดเส้นทางที่ได้ขับมาเลยค่ะ
โค้งแบบกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่ารถไซส์ขนาดนี้น้ำหนักขนาดนี้นิ่งมากครับ
I've been looking at Volvos for a while. I like some of the older models. The new one is very futuristic looking, I think, but it looks very good. The quality inside is very nice as well.
จะแบกของขนของนะฮะท้ายรถก็มีที่ให้เก็บเยอะนะฮะ
หน้าตาก็ดูทันสมัยแล้วก็ไม่ได้เยอะเกินไป ข้างในก็ถือว่าค่อนข้างโปร่งโล่งครับ ดูแล้วดี
ความนิ่มนวลแรงกระชากเขามีเยอะก็จริง แต่ว่าก็ยังให้feeling ของความเป็น relax ครับ นานๆก็ไม่เหนื่อย นี่คือจุดเด่นครับ
ชอบอัตราเร่งเมื่อเทียบกับขนาดของรถครับ รถมันคล่องตัวแล้วก็เบามาก
คือชอบในเรื่องของดีไซน์ค่ะ ที่สวยแล้วก็ดูทันสมัยค่ะ
นั่งสบายค่ะ แล้วก็ผู้ร่วมเดินทางรู้สึกได้ตลอดเวลาว่าเวลานั่งเนี่ยปลอดภัยค่ะ
ผมว่า EX90 นะครับน่าจะเป็น Family Car นะครับเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะครับที่มีผู้โดยสารหลายคน
เหมาะสำหรับการเป็นที่รถครอบครัวอย่างดีเลยครับ
ก็เหมาะกับครอบครัวขนาดกลางถึงใหญ่นะครับ เพราะว่ารถขนาดนี้ผมว่าไปได้หลายที่ไปได้หลายคนนะฮะแล้วก็ขนสัมภาระได้เยอะ
จริงๆ ครอบครัวขนาดกลางๆถึงขนาดใหญ่ก็ได้ครับ จริงๆ ขับคนเดียวก็ยังสนุกแต่ว่าสำหรับครอบครัวน่าจะเหมาะ
ผมว่าไลฟ์สไตล์ทุกไลฟ์สไตล์ผู้หญิงผู้ชายสูงอายุหรือวัยรุ่นขับได้หมด เพราะว่ามันเป็น 7 ที่นั่งกับ 6 ที่นั่งที่รู้สึกว่าเราใช้ได้หลาย ๆ ฟังก์ชันของมัน
นุ่มแน่นหนึบ
ขับนุ่มมาก
เรียบหรูสมรรถนะดี
อึดถึกทนครับ
สวยแรงประหยัด
รถเงียบมาก ลำโพงดี
หรูหราทนทานปลอดภัย
เหมาะที่จะหามาใช้สมควรอย่างยิ่ง